ผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับ isuzu d-max นะครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องการถอดขั้วแบตแล้ว กล้องหลังไม่ทำงานนะครับ กล้องหลังเวลาเราเข้าเกียร์แล้ว กล้องหลังมันไม่ขึ้นหน้าจอนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ไขด้วยนะครับว่าต้องแก้ไขยังไง เวลาเราถอดขั้วแบตออกทีนี้ กล้องหลังไม่ยอมขึ้นโชว์หน้าจอนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอย เดี๋ยวช่างเพชรจะพาดูวิธีแก้ไขกันครับ ครับผม ปกติแล้วเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ แบบนี้จึ๊บ กล้องต้องขึ้นหน้าจอนะครับ แต่อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ หลังจากช่างเพชรถอดขั้วแบตทำงานอย่างอื่นนะครับ แต่วันนี้ช่างเพชรก็จะพามาแก้ไขวิธี เวลาเราถอดขั้วแบตแล้ว กล้อง ไม่ขึ้นหน้าจออย่างนี้ต้องแก้ไขยังไงนะครับ ให้เราเปิดเครื่องเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เราจะเห็นมี โทรศัพท์ระบบเสียงให้เรากด ทั่วไปนะครับผม พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงที่คำว่าระบบนะครับ พอเข้ามาที่ระบบเสร็จ เราจะเห็น ข้างล่างนะครับ มันจะเขียนว่าปิดนะครับ การใช้งานกล้องหลังมองหลัง คือตอนนี้ปิดอยู่นะครับ ให้เรากดเปิดนะครับผม ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ เปิด ตอนนี้คือเราเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดกลับนะครับ กลับ ทีนี้เราลองเข้าเกียร์ถอยดูนะครับ กล้องมาแล้วครับผม นี่ครับ วิธีแก้ไขง่าย ๆเลยนะครับ เวลาเรา ถอดขั้วแบตออก ให้เราเข้าเกียร์ถอยแล้วกล้องไม่ขึ้นนะครับ ก็ทำตามผมได้ก็ได้เลยนะครับ ง่ายๆ เทคนิคง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปหาช่างก็ได้นะครับ ผมวิธีแก้ไข นี่อีกทีหนึ่งครับผม นะโอเคครับผม คลิปนี้ก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆมาฝากFC นะครับ แล้วก็ทุกท่านที่ใช้รถ d-max นะครับ ช่างเพชรก็ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม สวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม